โฉนดกุดแดงนะครับ3 ไร่นะครับ ที่ติดถนนคอนกรีต2 เลนนะครับ อยู่ในตำบลหนองปลิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ที่ดินนะครับมีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะครับ อยู่หน้าติดร้านค้านะครับ ติดบ้านผู้ใหญ่ ที่ดินแปลงนี้3 ไร่ ยกแปลงนะครับ700,000 บาท3 ไร่นะครับ ยกแปลง700,000 บาท เป็นใบโฉนดพร้อมโอนนะครับ ทุนท่านใดอยู่ในงบของท่านนะครับ เพียง3 ไร่นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ นี่คือเพื่อนบ้านอยู่ท้ายแปลง ด้านทิศตะวันออกก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ทิศเหนือก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ทิศตะวันตก นะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบแปลงที่ดินเลย อยู่ในตำบลหนองปลิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ที่ดินสวยนะครับ ที่ดินแปลงนี้3 ไร่700,000 บาท พร้อมค่าหักโอนนะครับ ที่สูงนะครับ ที่สูงน้ำไม่ท่วม ด้านหน้าปลูกบ้านต้องถมเล็กน้อยนะครับ ตามฝาถนน ประมาณ1 ไร่ นะครับ ประมาณ1 ไร่นะครับต้องรถที่จอดนะครับ ประมาณ1 ไร่นะครับ ต้องถมประมาณ1 เมตร ติดถนนคอนกรีต2 เลน น้ำไฟฟ้าอยู่หน้าแปลง ชุมชนนะครับ อยู่ในชุมชน ที่สวยนะครับ สวยมากเลย